สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาใส่ปุ๋ยกาแฟพันธุ์อาราบิก้าบนดอยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวผมใส่มาครึ่งแล้วครับเพื่อนๆ ก็ลืม รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าเรามาใส่ปุ๋ยกาแฟ เราปลูกไม่ ถามมาหนึ่งปีมันยังไม่ถึงนะเพื่อนๆเนี่ยนะหนึ่งปียังไม่ถึงเลยครับ ก็น่าจะถ้าปีถ้าหนึ่งปีมันก็ต้องเข้าฤดูฝนใช่ไหมครับ ฤดูฝนก็ประมาณสักเดือน <coughs> เดือนพฤษภาประมาณนี้เพื่อนๆมาดูความอุดมสมบูรณ์ของเขานะครับเพื่อนๆดูครับ นี่เพื่อนๆกาแฟไม่ถึงปีนะครับดูครับดูดูดูความอุดมสมบูรณ์ของเขาเนี่ยครับ นี่ เขาเริ่มออกดอกแล้วเพื่อนๆนี่ครับตัวนี้ออกดอกให้เราเห็นแล้วครับนี่ครับ นี่ความสูงของเขาก็ประมาณสักเจ็ดสิบเซนได้นะเพื่อนๆดูครับ นี่บรรยากาศตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่ ดอกกาแฟครับเพื่อนๆ ก็ออกอยู่ประมาณถ้าผมดูนี่ก็ประมาณสัก สามสี่ต้นที่เขาอุดมสมบูรณ์เนี่ยผมก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพเม็ดแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ นี่นะครับ มันช่วงวันนี้ก็ เริ่ม ฝนฟ้าก็เริ่มจะมาแล้วครับ วันที่ตอนนี้อยู่ที่สวนอำเภอเมือง สวนสวนยางอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดน่านวันที่ยี่สิบห้า วันอังคารนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับเดือนพฤ เดือนพฤษภาอ่า มกรามกรากุมภากุมภา <laughs> ผมลืมมันลืมคืนนะเพื่อนนี่ นี่นี่หนึ่งต้นนะเพื่อนๆมาดูครับ ความอุดมสมบูรณ์ของเขานี่ นี่ก็นี่นี่อีกต้นนะครับนี่เริ่มเริ่มเริ่มออกดอกนะครับ จากต้นนี้ก็ นี่เหมือนกันครับนี่ ต้นนี้ นี่เริ่มดอกครับเพื่อนๆนี่เริ่มดอกนี่ครับเพื่อนๆเริ่มดอก เจ้าตัวนั้นก็ นี่อีกอีกต้นนี้ ผมว่าน่าจะมีสี่ต้นนะครับ เขาอุดมสมบูรณ์มากนะเพื่อนเดินดูดูนี่ นี่เริ่มดอกแล้วครับพันธุ์อะไรใบก้าเนี่ยครับเพื่อน จริงๆเนี่ยผมว่าถ้า พื้นดินอุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาจะ มีต้นทุนอยู่แล้วเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรไง อ่า เขาจะออกดอกไว้นะเพื่อนมันมันชอบบนดอยแบบนี้เพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนดอยครับ เพื่อจะใส่ลงมาข้างล่างนะเพื่อนๆนะ เราใส่แบบนี้มันง่ายครับเราใช้เวลา ร้อยร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามต้นใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงครับเต็มที่ก็ยี่สิบนาทีนะ อ๋อเพื่อน งานเราก็จะก็จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อน ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆดูครับ ทำครึ่งสวนนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณสักสองไร่ หนึ่งไร่ใช้เวลาประมาณเต็มที่ถ้าเราไม่คุยด้วยก็ ใช้เวลาน้อยครับนี่ ห้านาทีเพื่อนๆ ที่พอดีเราคุยไปด้วยมันเลยเสียเวลาถ้าจริงๆนี่สองไร่นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบนาทีนะเพื่อนๆนี่ต้นกาแฟนะ ต้นกาแฟ อันนี้มันต้นกาแฟเออต้นกาแฟ ต้นยางพาราเห็นไหมเพื่อนๆต้นยางพาราเพาะเม็ดนะ นี่เห็นไหมเอาเม็ดนะ ขีดที่สองถ้วยเพื่อนๆดูดูดูบรรยากาศ ข้างล่างถ้วยนะครับข้างบนถ้วยเนี่ยมันออกเยอะนะเพื่อนๆดู ต้นใหญ่ขนาดนี้ต้นนี้ครับเพื่อนใหญ่ขนาดไหนดูครับ นี่เพื่อน นี่ นี่ ดูดูตัวผมครับจะเท่าผมนะอันนี้ก็ประมาณแปดปีนะครับ เจ็ดแปดปีได้เพื่อนๆเอาคุยกาแฟโยงมาถึง ยางพารา นี่ยางพาราที่ เขาหล่นแบบนี้เพื่อนๆนี่ดูดู บรรยากาศที่เขาหล่น ผมก็ปล่อยให้เขาขึ้นนะเนี่ย นี่ตัวนี้เนี่ย ผมก็จะขึ้นนะปล่อยให้เขาขึ้นเนี่ยเพื่อนๆนี่ เนี่ยขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้ไม่ได้เขาเขาก็จะได้กรีดอยู่ในตัวนี้อีก เขาแอบกับต้นกล้วยเนี่ยเพื่อนๆนี่นี่ นี่ยางพาราเล็ก นี่เม็ดมันหล่นนะครับ อยู่ข้างล่างอีกประมูลนู่นอีกเพื่อนๆเนี่ยดู ผมเก็บไว้มันก็ได้ประโยชน์เราไม่ไม่ตัดทิ้งนะเพื่อน เขายางออกมาเราก็ได้เงินอยู่ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ